และช่วงนี้เป็นเพลงลืมฮูดซิบและดีอีสานกันต่อนะครับ
รอบนี้
เป็น
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิมาหวดมาโชคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไหมแท้นอ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอโอ้พอคุณลูกหลอ ลืมหูดสิบลืมหูดสิบ โอ้ โอ้โอ้ละนา โอ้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 ลืมหูดสิบลืมหูดสิบโอ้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 ลืมหูดสิบลืมหูดสิบลืมหูดสิบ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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลืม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 หูดสิบลืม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 หูดสิบลืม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 หูดสิบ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  ตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิมาหวดมาโชคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไหมแท้นอ โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อม สิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พอคุณลูกหลอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ โอ้ โอ้โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
The end.
ข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยละครฮักหลาย My Lady เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ พระพระโตปุญญังปวัฑฒติ บุญย่อมเจริญแก่ผู้ให้
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับ ไปดูกันที่บริเวณลานหน้าอาคารรัฐสภา ในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐครับมีการจัดกิจกรรมวางป้ายข้อความ เพื่อรณรงค์สนับสนุนกลุ่มคนข้ามเพศ หลังจากศาลให้รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น บังคับใช้กฎหมายห้ามคนข้ามเพศเข้ารับ
ห้ามกดใช้เว็บ
ส่งผลให้มีการปลดประจำการทหารข้ามเพศหลายพันนายลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เคยฟังพี่เสกจริงๆเคย เออ
ความสุจริต คนไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร